เอมม่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยใครมาเนี่ยแม่หนูไม่เปิดหรอก
ไป
วันนี้มาชวนเล่นอีกละ คนเดิมอีก งั้นไปเล่นด้วยกันกันเขาเล่นสนุกดีคนนี้ ไปอะ ชอบอ่ะอุ้ยเฮ้ยเพื่อนนี่นา เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเพื่อนเราพิมพ์อะไรเนี่ยบาบาบาเนี่ย เฮ้ย ต้องสนใจหรอก เล่นที่อื่นดีกว่าเฮ้ย ไง
อุ้ยเอมม่าเอมม่า
อะไรแม่
นี่ พรุ่งนี้เอมม่ามีสอบนี่ลูก
ตอบอะไรอะแม่
เนี่ยคุณครูส่งเข้ามาในกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยแม่กำลังเช็คไลน์อยู่ โอ้
จริงเหรอแม่หนูมีสอบจริงๆเหรอ
ย อ่านหนังสือหรือยังแม่ว่าจะชวนออกไปเที่ยวข้างนอกซะหน่อยเนี่ย
ยังไม่ได้อ่านหรอกแม่แต่หนูว่าอยากออกไปเหมือนกัน
อุ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็สอบตกขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
เอ้าหนูไปแล้วแม่ก็เดี๋ยวหนูกลับมาอ่าน
ถ้าสอบตกงั้นอย่ามาเรียกว่าแม่นะ
อ่าก็ได้แม่ไปออกไปเที่ยวกัน
ถ้ามั่นใจว่าอ่านทันก็ออกไปเที่ยวกันเถอะไปแม่อยากออกไปเที่ยวปีใหม่อ่ะ
ไปกัน
ไปไปไปโอ้ยโดดีดงโดดีโดดีดง ไปเที่ยวเลยลูกไปไปไป
ไปแม่เราไปดูเทศกาลวันปีใหม่กัน ไป
ไปเลยลูกเอ็มม่าซิ่งเลย
โอเคแม่หนูเร่งสุดเลยนะ
โอ้เอ็มม่าสายซิ่ง
เอ๊ะ ไปเลยนะแม่เดี๋ยวถึง
ไปเลยไปเลยลูก
เดี๋ยวรอตอนกลางคืนนะแม่เขาจะจุดพลุด้วยนะ
อุ้ยชอบจังเลยเทศกาลเนี้ย
เนี่ยแม่เนี่ยเดี๋ยวรอตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะจุดพลุตุ้มตามตุ้มตามเลยแม่รู้ไหม
รอดูรอดูรอดูพู โอ้ แม่จะรอดูพูอะลูก
อ๋อหนูก็รอเนี่ยรอนานมากแล้วนะ
โอ้แม่เริ่มง่วงแล้วเนี่ยต้องกินกาแฟแม่กินกาแฟแก้วที่สองแล้วนะเมื่อไหร่เขาจะจุดพลุล่ะ
ใช่ก็รอมานานแล้วเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยกินกาแฟไปจนสองแก้วแล้วเนี่ย
หนูก็รอจนโอ้โหจะนอนได้แล้วนะแม่
เขาจะจุดจริงๆใช่ไหมเนี่ยเขาไม่ได้หลอกเราใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่เขาติดป้ายบอกอะ
โอ้ยกินกาแฟจนไม่อยากจะกินแล้ว เซลฟี่ก่อน
เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยเล่น Roblox อะ
เชะ ถ่ายรูปคู่กันเอมม่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
โอเคแม่
หนึ่งสองสาม
แจ๊
อือหือ
สวยไหมแม่
เลิศมากลูกแม่
งั้นหนูเล่นเกมรอแล้วแม่ เอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย เอมม่า
อะไรแม่
แม่ว่า เขาไม่จุดพลุแน่เลยเรามาผิดวันหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้วันอะไรอะแม่เดี๋ยวดูแบบ เฮ้ยแม่นี่มันวันที่29นี่นะ
อ้าว
แล้วเราเขาจุดพลุวันที่เท่าไหร่นะแม่
เขาก็ต้องจุดวันที่31สิเอ็มมาก็ไม่เตือนแม่เลยพากันออกมาโอ้โหหนังสือก็ไม่อ่านกลับบ้านก็เถอะลูก
ไปไปไปแม่ไปไปไป
โอ้ยมาผิดวันไม่พากันดูปฏิทินไม่เข้าใจเลยอะไรก็ไม่รู้
ไปไปไปแม่ขึ้นรถกลับบ้านไปไปไป
โอ้ยแล้วแม่กินกาแฟไป2 แก้วแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไปกลับไปอ่านหนังสือทันไหมเนี่ยดึกนะเนี่ยลูก
น่าทันแม่หนูยังไม่ง่วงหรอกไปหนูเร็วเร็วเร็วนะแม่
โอ้ ยแม่ก็กลัวหนูจะสอบตกจังเลยรอแม่ด้วย
ไปแม่ขึ้นมา
โอ้ยมาผิดวัน
อะไรกันไม่รู้แม่หนูก็ลืมดูเหมือนกัน
โอ้ยคราวหลังก็ดูปฏิทินกันก่อนแม่ก็อยากออกมาเที่ยวแต่แม่ก็นึกว่าเขาจะจุดพลุแม่ก็ผิดด้วยแหละมา
ใช่หนูก็ผิดเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีๆลูกดีๆลูกดีๆลูกโอ้
หนูรีบไงแม่ไปแล้วหนูจะไปอ่านหนังสือแล้ว
ย ไปตั้งใจอ่านหนังสือนะเอ็มม่านะ
ค่ะแม่
ไปล้างมือด้วยลูก
โอเค เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย อะไรเนี่ยเล่นเกมสักหน่อยก็แล้วกัน เราฉลาดอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็สอบได้แหละ เล่น Roblox สักอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ค่อยอ่านละมั้ง อืมเฮ้ย วันนี้มาชวนเล่นอีกละ คนเดิมอีก งั้นไปเล่นด้วยกันกันเขาเล่นสนุกดีคนนี้ ไปอะ เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้โหนี่เรานอนตื่นสายหรือเปล่าเนี่ย ไปอาบน้ำละ เฮ้ย อะไรเนี่ยนอนก็ตื่นสาย เฮ้ย เฮ้ย หนังสือฉันยังไม่ได้อ่านเลยนี่นา โอ้ยทำไงดีเนี่ย แม่ดีกว่าแม่
อ้าวตื่นแล้วเหรอเอ็มม่า
จ้าตื่นแล้วแม่
อุ้ยเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมลูก
พร้อมแล้วแม่
นี่แม่กำลังกินแซนด์วิชเลย
จริงเหรอแม่ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
ใช่แล้วอ้าวมากินด้วยกันสิลูก
โอเค โหแม่แม่ทำอร่อยมากเลยนะเนี่ย
อร่อยใช่ไหมล่ะลูก
ใช่แม่แม่ทำอร่อยอ่ะ
อุ้ยแม่สั่งมากับมือเลยลูก
ชอบ เออแม่หนูนึกว่าแม่ทำเองซะอีก
อุ้ยเช้าขนาดนี้แม่ไม่มีเวลาทำหรอกลูกนี่กาแฟแม่ก็สั่งมา
โหนี่สั่งมาทุกอย่างเลยเหรอแม่
อุ้ยสะดวกสบายพร้อมสอบไหมลูกวันเนี้ย
พร้อมค่ะแม่โอ้โห ได้พร้อมค่ะแม่หนูจะไปแล้ว
อ่านหนังสือดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วค่ะแม่โห
ทำให้ได้ละกัน ถ้าทำข้อสอบไม่ได้นะอิมมา ถ้าเธอสอบตกอย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะจ๊ะ
อะโอเคแม่หนูไปแล้วนะ
จ้าโชคดีนะลูก เจอกันตอนเย็นนะลูกนะ
ค่ะแม่ โอ๊ยหนังสือก็ไม่ได้อ่านโอ๊ยงั้นอ่านก่อนดีกว่ายังไม่ได้เรียนหรอก อืม อะไรเนี่ยโห ยากเลยทีนี้ เฮ้ย ปิ้งกิ้ง เฮ้ย นี่มันเวลาเรียนเหรอเนี่ยเวลาสอบแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยสอบก็ไม่ได้สอบตกอีก เฮ้ยแล้วจะทำยังไงเนี่ยแม่จะอันนี้เราไหมเนี่ย อ๋อ รู้แล้วแม่บอกว่าถ้าเราสอบตกอ่ะอย่ามาเรียกเราอย่าไปเรียกเขาว่าแม่ อืมเรารู้วิธีแล้ว
โอ้ยโยยาก็พอมีเจ้า ก็ถูกเจ้าก็ให้เช่าฟรีๆโอ้ยเอ็มมาลูกแม่โอ้ยตอบได้แน่ๆเลย
ใครมาเนี่ย
ได้คะแนนเต็มใช่ไหมลูก
ใครฉันคุณคือแม่ฉันเหรอใครเนี่ย คุณไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อย
ฮะ เอ้าก็นี่แม่ไงเอ็มมา
ไม่ใช่แม่ฉันนี่
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
อะไรเนี่ยไม่ใช่แม่ฉันนะมาบอกเป็นแม่ได้ยังไง
เฮ้ย ทำไมเขาจำเราไม่ได้ล่ะเนี่ย
ไปละ เฮ้ยอะไรนี่
อ๋อ เอ็มมา ไม่เรียกฉันว่าแม่แสดงว่านางสอบตกนี่เอง ถ้าเธอสอบตกอย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะจ๊ะ โอ้ เข้าใจแล้ว โอ้โห ที่ไม่เรียกฉันว่าแม่สอบตก โดนแน่ๆเอ็มมา เฮ้ย
เฮ้ยรีบหนีเข้าบ้านกันดีกว่าล็อกด้วย เฮ้ยล็อกกว่า เฮ้ย ทำยังไงเนี่ยสอบก็ไม่ได้แต่ดีแม่เข้าห้องไม่ได้ ฮ่า สบายใจ เออจะออกห้องยังไงเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรงั้นรออยู่ในห้องไปก่อนก็แล้วกัน
เอ็มมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะใครมาเนี่ยแม่หนูไม่เปิดหรอก
ไปนี่ไงแม่มีกุญแจ สอบตกใช่ไหมเตรียมพร้อมใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยแม่หนูขอโทษหนูจะอ่านหนังสือแล้วหนูจะไม่เล่นเกม
มานี่มานี่ เอ้ย
หนูจะไม่เล่นเกมแล้วหนูจะอ่านหนังสือ
นี่เน่นี่เน่
ทุกคนงั้นคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าทุกคนชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะคะ คุณไม่ใช่แม่ฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่
ทุกคนอ่ะก็อย่าลืมอ่านหนังสือก่อนสอบด้วยนะคะอย่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ